สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
Do I have a plan? I'll figure it out.
วันนี้พบกับช่องสวัสดีครับผมกนกเทพเป็นคงเต็มคาราเบลนะคะโอ้ วันนี้เล่นเกมฟรีไฟ คนเราเลือกที่จะเข้าบ้าน ตรงนู้นมันไม่ค่อยมีที่อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปด้วยรอก่อน คนเราจะฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่งนะ ผมจะไปฟาร์มม้าแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมจะหาฟาร์มม้าด้วย ให้เจอแต่ผมเจอแล้วตอนนี้ไม่ต้องหาแล้วยิงอย่างเดียว ฟาร์มม้ามันยิงโคตรแรงเลยนะคุณ ไป หาพี่โมกับอปอนกันเถอะทุกคน วันนี้เล่นกับพี่สองคนนะ ไปกัน ทิ้งของก่อน ไปกัน นี่พี่โมกับอปอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอฟาร์มของในนี้สักพักนึงนะ ต้องใช้เวลาหน่อย ต่อยอากาศต่อยอากาศเป็นไงล่ะอย่างตึงอะต่อยอากาศ ฟรีไฟแม็ก เกมอีฟรีไฟแม็ก
ของอยู่นี่
ตอนนี้โมฟาร์มกันไวมากอะ แป๊บเดียวคือไปนู่นแล้ว
ขอบคุณนะ
ฟาร์มมาใช่ไหม ทุกคนนี้เราจะฟาร์มของไวๆเลยนะ โอ้ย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  โอ้ย กระสุนอะไรไม่รู้ เฮ้ยขึ้นด้วยมีรถมาขึ้นได้กี่คน ขอฟาร์มก่อน ปลาซีดานกับปลาซาดีน เหรียญกองเบลเลอร์เลยด้านหน้า หนูได้มา500 เหรียญ เย้ เย้พี่แจ็คแมคโครได้ฟาร์มมา โอ้ทุกคนเราพวกเราต้องรีบเข้าวงกันเพราะว่าที่ผมเล่นในตาที่ผมแบบ วงบ่อยตายวงบ่อย โอเคเดี๋ยวหนูขอแบบเล่นเกมกับพี่โมก่อนแป๊บเดียว ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบเล่นอย่างรวดเร็วเพราะว่าแม่ชวนไปกินข้าวนะทุกคน เล่นงานไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ เลือด หายไปไหนหมด อ๋อล่วงตึก โดนวงด้วยแหละโดนหมอก เดี๋ยวรอนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการ แถวๆนี้สักพักนึง โอ้ทุกคนดูดิ น้องเบิร์ด ไม่รู้ รถ แตก โอ้ทุกคนเรานี่เรากำลังจะสู้นะยังดูเดือดเลือดพล่าน เฮ้ยสวยอะปอนแม่งตึงว่ะขนาดไม่ได้เล่นมาหลาย กระหน่ำเข้าไป นี่ของดีว่ะเจอพอดีเลย เก็บเสียง ก็ดักเราอะนะ เออระวังกันแล้วเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว ตายนะทุกคน เมื่อกี้เรารอดกัน ผมเกือบตาย โอ้โหผมมีไอ้นี่ไฮยาโตะ ตายซะแล้ว เกือบ โอ้ก็เสียหายหนักเลย ที่ไม่มีที่ปั๊มเกาะ ฮะ อย่าปืนเอาหนูเล่นฟาร์มาส อย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวเบอร์3เอา เบอร์3เน็ตปิง เออ โอเคฟาร์มาสเลเวล3โอ้ทุกคนตอนนี้
เยี่ยมเลย
เดือดเลือดพล่าน เดือดเลือดพล่าน ตกละครเนี่ยคนเยอะค่ะ เฮ้ยทุกคนอุ้ย
ช่วยด้วย
เอ้า โหโคตรรู้อะสกาน่ะสกา3แน่ดิ ไม่รู้ โอ้ สกา3ทุกคนขอลาก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย